สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ดี เอ ดี Channel ค่ะ วันนี้พวกเรามาที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เรามาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวแม่บุญมีกันค่ะ
ก็ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมากๆนะคะ แวะมากี่ทีก็คือกินตลอด
ใช่ วันนี้จะกินสักกี่ชามดี
สิบไหม
สิบโอเคมามิสิบน้องดาเล้งสิบเดี๋ยวดูซิจะได้กี่ชาม
เห็นหน้าอย่างเงี้ยชามเดียวก็อิ่มแล้ว
ใช่ใช่มามิไม่ไม่เกินสองค่ะ ส่วนมากก็หนึ่งถึงสองชามนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ที่คิดไว้ก็น่าจะสองถึงสามนะคะ
อ่า ลองดูค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ร้านนี้มีอะไรอีกด้วยนะ
มีไอติมแล้วก็น้ำแข็งใส
มีไอติมน้ำแข็งใสแล้วก็มีลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นอร่อยมาก ลูกชิ้นแล้วก็อะไรนะ น้ำน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยอร่อยมาก ไปค่ะ
อันนี้เป็นรายการอาหารนะคะ ไม่แพงค่ะ ราคาเข้าถึงได้ กุ้งอย่างเดียว
อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่นะ มีชื่อเสียงในสมุทรสงครามครับ ครัวคุณต๋อยก็เคยมาแล้วนะที่นี่ โอ้อร่อยมากครับ ถ้ามาสมุทรสงครามต้องอย่าลืมร้านนี้เลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะแม่บุญมี
ร้านนี้เขาคั่วพริกเองนะ คั่วพริกเองแล้วก็ถั่วก็คั่วเอง เดี๋ยวให้ไป หมูนี่ย่างด้วยเตาเตาฟืนหรือว่าเตาเตาถ่านใช่ไหมคะ หมูย่างด้วยเตาถ่าน อร่อยค่ะ เป็นมีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะ แม่บุญมีเนี่ย มะนาวเขาก็จะใช้เป็นมะนาวแป้นนะคะ นี่นะคะ ก็มีลูกชิ้นปิ้งด้วยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ ชุดหนึ่งจะมีห้าไม้นะคะ แม่บุญมีลูกชิ้นหมูปิ้งค่ะ ไม้ละสิบสองบาท
ไม่ค่อยจะหิวเลยนะเต็มโต๊ะเลยนะ เด็กกระโปรงมากเลยไม่ใส่ผัก
อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย สองจานเอง
โอ้สั่งเบิ้ลรอเลยเหรอมีหน้าถามเอาอะไรไหมไม่ไม่ตอบ น้องดาริงเอาเพิ่มใช่ไหม อ่าอ่าเดี๋ยวก็ เรียกเขามาแล้วก็สั่งเพิ่มเอา นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แม่บุญมีครับสมุทรสงคราม
อันนี้คืออะไรคะเส้นเล็กยำ
เส้นเล็กต้มยำ
มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็กุ้งนะครับ
กุ้ง
กุ้งแบบเป็นตัวตัวเลย ครับ กุ้งก็หอมด้วยนะไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแล้วก็เนี้ย มีหมูแดงที่ย่างได้หอมกรุ่นมากเลย
เขาย่างด้วยเตาถ่านนะ
แล้วก็หมูสับ รสชาติเด็ดมากครับถ้ามาอย่าลืมนะครับ
ไม่ ไม่เผ็ดมากอร่อยกำลังดี
เด็ดมากเด็ดมาก
พ่อ อร่อยไม่อร่อยพ่อคนเดียวสามชามพ่อคนเดียว แล้วเมื่อกี้พ่อกินลูกชิ้นกินเกี๊ยวได้อีกนะพ่อคนเดียวเลย อร่อยไม่อร่อยดูเอา จริงๆร้านนี้มันใครชอบกินเปรี้ยวก็น่าจะชอบเนาะอย่างตีกับมันมีชอบกินเปรี้ยว
อย่างเช่นเออใช่มันมีกับตีชอบกินรสเปรี้ยว
ใช่
เปรี้ยวจากมะนาวแป้นด้วยนะคะร้านนี้
ใช่ อร่อย
มันจะมะนาวแป้นมันจะหวานมันจะหอมอ่ะคือมันจะมีกลิ่นของมะนาวที่นึกออกใช่ไหมมะนาวแป้นมันหอม
หนูหมดเลย ใช่ ตามมากันได้นะ
ก็คือถ้าถ้าใครมาตรงนี้ก็ต้องมาแวะร้านนี้เนาะ
ใช่ เนี่ยมาเวลาเรามาแม่กลองเนี่ยมากี่ครั้งก็คือแวะนี่แหละ แต่เมื่อ
แม่กลองอัมพวาอะไรอย่างนี้
เออ
อันนี้มันเป็นทางผ่านที่จะไปตลาดน้ำอัมพวาได้นะคะ
ใช่
เส้นที่จะไปวัดจุฬาค่ะวัดจุฬามณี ก็คือถ้าเป็นเอ่อแยกซ้ายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเอ่อไปตลาดน้ำอัมพวาไปบางน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ถ้าทางด้านขวาก็คือไปวัดจุฬามณีหรือว่าถ้าตรงไปอีกก็คือจะไปราชบุรี
อืม
ดูซิมีอะไรบ้างมีของฝากด้วยใช่ไหม
ใช่มีของฝากกาแฟสดก็มีกาแฟสดชาสดแล้วเมื่อกี้มีบอกมีอะไรนะมีน้ำน้ำแข็งใสใช่ไหม
มี มีแข็งใสมีไอติม
นี่น้ำแข็งใสมีไอติมมีเนี่ยลอดช่องลอดช่องข้าวโพดเผือกเฉาก๊วยอะไรพวกนี้
มาซื้อไอติมกัน
มีเด็กเรียกร้องกินไอติมละ
นี่ไงตู้ไอติม
โง่กินไปสักพักหนึ่งเพิ่งถ่ายจริงๆมันเยอะกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเกี๊ยวแบบเกี๊ยวเกี๊ยวทอดแบบเกี๊ยวทอดเฉยๆนะครับก็ไม่แพงยี่สิบบาทมีเยอะจริงๆเยอะกว่านี้นะอยู่ประมาณนี้ก็อร่อยดีน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วก็มีตัวนี้มันชุดละหกสิบนะครับมีห้าไม้อร่อยน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมากลูกชิ้นก็หอมหอมกลิ่นพริกไทยแบบพริกไทยชัดมากเลยตัวลูกชิ้นเนี่ยไม่ใช่ตัวน้ำจิ้มนะมันอยู่ที่ลูกชิ้นตัวนี้อร่อยแนะนำใครมากินอันนี้แนะนำสั่ง
ค่ะเรียบร้อยค่ะรับผิดชอบด้วยกี่ชามคะ
เดี๋ยวขอเวลาเลยก่อน
<laughs>
อิ่มมาก
กี่ชาม
คือตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเดินทางมาสามครับ
สามชาม
ลูกชิ้นสี่ไม้เกี๊ยวทอด
น้ำแข็งใสต่อไหม
มาพอละ
โอ๊ยโอ๊ยแต่เขาเก็บแล้วมั้งนี่มันเย็นแล้วก็อร่อยนะคะสมคำร่ำลือก็คือเรามาที่เนี่ยเรากินประจำอยู่แล้วอย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
นี่คนนี้ครับยังกินไม่เสร็จผมตั้งแต่ผมมากินร้านนี้ตั้งแต่ไอ้ไอ้เจ้าคนโตผมเนี่ยตัวไม่กี่ขวบเอง
ตอนแรกๆอยู่อ่ะ
สามสี่ขวบ
อ่ากินมาตั้งนานแล้วค่ะร้านนี้
นี่อายุยี่สิบกว่าแล้ว
signature ของเขาก็อย่างที่แจ้งไว้นะคะเขาว่าประมาณประมาณว่าเขาคั่วถั่วเองนะคะแล้วก็เอ่อพริก
หมูย่างเตาถ่าน
เอ่อหมูย่างเตาถ่านและพริกเขาก็คั่วเองเหมือนกันนะคะร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะคะเนี่ย
ก็ จัดว่าเด็ดครับเด็ดมาก
ใช่
จัดว่าเด็ดเด็ดทุกอย่าง
ถ้า ระดับครัวคุณต๋อยมาเหยียบนี่ไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ารายการครัวคุณต๋อยมาที่นี่แล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ
ก็
เดี๋ยวนะรู้สึกเออฝากไว้นิดนึงร้านนี้เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะคะจนถึงห้าโมงเย็นค่ะไม่มีการปิดนะคะเปิดทุกวันค่ะ
เว้นแต่ว่าของหมดของหมดวันไหนของหมดจะปิดเร็วกว่า
อ่าหรือว่าเขาไปธุระอะไรเนี่ยนะคะซึ่งปกติไม่ปิดค่ะ
ครับ คือถ้าถ้าไม่ได้มีธุระหรือว่าอะไรที่จำเป็นเขาจะไม่หยุดนะครับ
เฮ้ยเรากินกันตั้งแต่รุ่นรุ่นอาม่านึกออกไหมอาม่าออกไหมเมื่อก่อนเรามาจะมีอาม่าอ่าโอเคค่ะฝากช่องเลยค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อ่ะกด subscribe นะครับ
ฝาก
<laughs> แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็น่าจะให้พูดต่อดันไม่รับมุกอีก
อ้าวไม่รู้โอเค
หันมามองหน้าก็เลยเลิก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 อ่ะกดทุกอย่างครับ
ทุกอย่างค่ะที่ให้
สรุปว่ากดทุกอย่างเลย
dislike ด้วย
อ่ะอันนั้นไม่เอาเนาะอันนั้น
เอ้ยอันนั้นไม่ต้องค่ะ
dislike
ไม่เอาแล้ว
อันนั้นไม่ต้องค่ะฝากกดติดตามค่ะติดตาม
ไม่เอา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  ก็ที่สำคัญนะครับ subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วกระดิ่งเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
มีอะไรแนะนำได้นะคะท้ายคลิป
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและรับชม
ขอบคุณค่ะ
บาย
สวัสดีค่
บ๊ายบาย
ขออวดไอติมหน่อย
ะ
อ่ามีคอนโจไอติม
เหลือก้อนหนึ่ง
โอ้ย